สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีแม่ค้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าสวนสมเด็จศรีสะเกษซึ่งเขามีงานนะครับ วันนี้ มีงานเทศกาลดอกลำดวนบานนะครับ พอดีผมมาเจอโอท็อปตลาดโบราณขนมไทยโบราณพยุนะครับเดี๋ยวไปคุยกับแม่ค้าดูนี่แม่ค้าอยู่ตรงนี้สวัสดีนะครับแม่ค้าครับ
สวัสดี
สวัสดีครับแม่ค้าอยู่อำเภอพยุเหรอครับ
ค่ะ
นี่เห็นป้ายว่าขนมไทยโบราณพายุนี่
อำเภอพายุค่ะ
โอ้ลูกชิ้นผมเห็นลูกชิ้นนี่น่าทานมากๆนะครับ ลูกชิ้นไม้ละเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะทั้งหมูและเนื้อค่ะ
โอ้ ลูกใหญ่ไม้ใหญ่นี่ลูกละ10 บาทใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เห็นมีหลายอย่างอยู่นะครับ แล้วขนมตาลถุงละเท่าไหร่ครับ
20
โอ้ขนมตาล20นะครับ คุณผู้ชม แต่ผมจะลองลูกชิ้นก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะร้อนๆ
อันนี้ลูกชิ้นอะไรครับเนี่ย
ชิ้นหมูค่ะ
หมูเอาลองหมูก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับไม้ละ10 บาทเนาะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ ทุกท่านดูนะครับ นี่น้ำจิ้ม
นี่ค่ะน้ำจิ้มสองรสชาติรวมกัน
มาเดี๋ยว สองรสชาติรวมกันนะครับ นี่น้ำจิ้ม แม่ค้าเตรียมไว้ให้เลยนะครับ น้ำจิ้มสองอย่างรวมกันครับพี่น้องผมสิลองซิมเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้
จิ้ม นรกสวรรค์รวมกัน
โอ้รส รสเด็ดอยู่ครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ ถือว่าอร่อยครับคุณผู้ชมครับ รส
จะอร่อยกว่านี้ต้องหนึ่งคำต่อหนึ่งลูกค่ะ
เอาต้องหนึ่งคำต่อหนึ่งลูกใช่ไหมอันนี้คือผักใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะผักล้างสะอาดเรียบร้อย
อ๋อ แม่ค้าแนะนำบอกว่าหนึ่งคำต่อหนึ่งลูก อ่ะ พี่น้อง
เอาปลาร้าถุงหนึ่งค่ะ
แม่ค้าเพิ่นแนะนำบอกว่าหนึ่งคำต่อหนึ่งลูกเพิ่นว่าเอ้า เดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะครับ
ทอดเลย
ค่ะ
อื
เป็นยังไงคะ น้ำจิ้มไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ
โอ้แม่นอีหลีตัวไหนแม่ค้า แม่ค้าบอกว่ากินหนึ่งคำต่อหนึ่งลูกมันสิแซ่บมันสิอร่อยเพิ่นว่าแม่นอีหลีอ่ะ
ก็ตามด้วยผัก
โอ้อันนี้ปลาหน่อย
อ่ะ ทีนี้ลองเนื้อเนาะอันนี้เนื้อ
ใช่ค่ะเอ้ยเนื้ออันนี้
อันนี้คืออะไรครับตอนนี้
อันนั้นเอ็นหมู
อ๋ออันนี้เนื้อเอาเอ็นหมูนี่แหละเอาเอ็นหมูนี่แหละเอาเอ็นหมู
โอเค
เอ็นหมูนะครับ อันนี้ เอา
อันนี้พริกนะคะต้องมีลูกโดดด้วยค่ะ
แม่ค้าบอกต้องมีลูกโดดด้วยนี่ โอ้คุณผู้ชมนี่ดูน่าทานมากๆนะครับเอ็นหมูนะครับอ่ะ แม่ค้าแนะนำแล้วบอกว่าหนึ่งคำต่อหนึ่งชิ้นนะครับเอา ตามคำเรียกร้องของแม่ค้านะครับหนึ่งคำต่อหนึ่งชิ้นอ่ะ
แล้วก็ตามด้วยพริกอีก1 เม็ดค่ะ รับรองสุดยอด
ทำใหญ่ๆเลยค่ะแกมาพริก
ใช่
เออ โอ้ เด็ดเลยไหมคะ
ใช่
จี๊ดเลย
มีเทคนิคในการกินด้วย
อ่ะ สองไม้ก็อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ อิ่มเลยครับ สองไม้ นี่เด้อครับ ร้านเพิ่นอยู่นี่ ขนมไทยโบราณพายุครับพี่น้องครับ ทางไปหม่องเขาแสดงพอดีนะครับ สวนสมเด็จศรีสะเกษเด้อครับพี่น้อง นี่ร้านนี้ อยู่ข้างๆ ครับ ปลาส้มราศีสไลด์นี่แหละครับพี่น้องครับ อ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ